สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็เป็นวันที่ทุกคนถามหานะครับว่าเมื่อไหร่จะมี Tele
ผมได้โดนถามประจำเลยพี่ครับพี่ครับทรง Tele จะมีมาเมื่อไหร่ครับวันนี้มาแล้วนะครับผม
นั่นแหละ แล้วก็เป็นรุ่นที่สเปคสูงเลยนะครับ เป็นรุ่น UTE-Aldernico 1 และก็ 2 นะครับผม่
ใช
เราจะมาแกะกล่องพร้อมๆกันเลยแล้วกัน ตรงนี้ก็มีพิมพ์ไว้นะครับ เหมือนเป็นชื่อรุ่นเขานี่ก็เป็นสี CAR Candy Apple Red
อ่า
ก็จะเป็นสีที่ไม่ค่อยมีให้เห็นนะ
เป็นสีแดง
แดงแบบหมด โอเคพร้อมอะไร ตัวนี้คือมีคันโยก
ตัวนี้มีคันโยกเหมือนกันแล้วก็เป็น tremolo ตัวนี้ก็เป็นรุ่น UTE 2 นะครับผมหรือเป็นทรง Tele ที่มี2 humbucking นะครับสีเป็นสีแดงสีแดงรถยนต์อ่ะ
ต่อไปก็จะเป็น Original Telecaster
เดี๋ยวรบกวนทีมงานหยิบให้หน่อยครับ
โอเค ว่าตัวนี้สวยกว่า
พี่บอกอยากได้ตัวนี้อยู่เลย
<laughs> ถือตัวไหนก็ตัวนั้นแหละ โอเค ตัวนี้ก็ที่ต่างกันเลยคือมี pickguard แล้วก็ปิกอัพเป็น Sing Sing
อันนี้ก็คือหน้าตา Tele แบบมาตรฐานเลยทั่วไปเลย
ก่อนอื่นเหมือนเดิม UTE-Aldernico
1
Aldernico คือ
Alder Nico ก็คือ body เป็น Alder Nico ก็คือ Pick up แบบเป็น Alnico
เหมือนเดิมนะงานโดยรวมก็คือดูแพงดูหรูนะครับ
ใช่ขนาดเป็นหย่องธรรมดานะไม่ได้มีอะไรพิเศษแต่ว่าให้ลูบิดรับสายมาด้วยแต่แค่ว่าหย่องอันเนี้ยมีความพิเศษอยู่เป็นยี่ห้อชื่อดัง
เหล็กขันคอก็จะเป็นแบบเก่านะแบบวินเทจที่เสียบเหล็กเข้าไป อันนี้ก็อย่างที่รู้กันตั้งแต่รุ่น Strat เราบอกไปแล้วว่าผลิตโดยโรงงานที่ทำให้กีตาร์แบรนด์ดังระดับโลกเอ่ยชื่อมาใครก็รู้จัก
นี่
ถ้าใครไปติดตามเพจ Facebook ของเราอาจจะเห็นแล้วว่าผลิตโรงงานเดียวกับใคร
Touching เขาก็เหมือนกับเซตให้จากโรงงานคือก็สามารถเล่นได้เลยไม่ติดไม่แตก ขอบก็มีการเก็บคมไว้แล้วนะไม่ต้องมาไล่เก็บ touching ก็ต่ำจากโรงงานมาให้เล่นได้เลยก็เช็คประมาณนี้ โอเคส่วนเจ้ารุ่นใหม่ของ Tele เนี่ยก็จะเป็น original แบบ Roasted Maple คือการเผาทั้งคอแบบเป็นเผาจริง
สีเข้มแบบนี้มาอยู่แล้วนะครับผมไม่ได้มีการเคลือบเพิ่มนะ
ใช่
แล้วก็มีการเคลือบบางๆเพื่อให้ผิวสัมผัสลื่นเฉยๆไม่ได้มีการทำสีเพิ่มอะไร
ใช่ อันนี้ก็เป็นการเผาแบบ เผาจริงๆเลย
เข้าเรื่องสเปคกันเลยดีกว่า
ของพี่เป็นไง
body ก็เป็น American Alder นะครับผม เคลือบสีแบบเคลือบเงา
เป็น gloss เงาเป็นสีแบบวินเทจวินเทจเลยเขียวมิ้นท์
คอก็อย่างที่รู้กันนะครับ เป็น Canadian Roasted Maple ปะหน้าด้วย Fingerboard Canadian Roasted Maple เหมือนกัน เป็นไม้คนละชิ้นนะ ฮาร์ดแวร์เป็น Wilkinson ปิกอัพก็เป็น Original Telecaster Alnico นะครับ ทั้ง 2 ตัวเลย แล้วก็มีชุดอะไหล่เป็นของ Umeda เองนะครับ สีทองทั้งหมด โอเคมาที่งาน fret เป็นอะไรฮะ
Fret ก็จะเป็น Cupronickel หรือเป็นแบบ anti oxide ที่ใช้ทำเหรียญบาทในบ้านเราอะครับ fret เป็นขนาด medium jumbo ด้วย
เราเคยทำคลิปไปแล้วว่าเขามีที่มาที่ไปยังไงนะครับ fret นี้ nut เป็นกระดูก 42มิลลิเมตร
Headstock ก็ทรง Umeda หน้าตาเป็นแบบเหมือนนกหน่อยนี่เป็นปากนกอะไรมานี่มี string T 2ตัว
คล้ายๆเดิมกับรุ่นก่อน
คล้ายๆเดิม
เขียนว่า Umeda Custom Shop
ลูกบิดก็เป็นล็อกสายแบบนี้เลย
Shape คอเป็น Modern C นะครับ
ก็จะเหมาะมือกับคนเอเชียบ้านเราซะส่วนมาก radius ของเจ้าสองตัวนี้อยู่ที่ 14 นะครับผม ก็จะโค้งแบบตามมาตรฐาน Tele ทั่วไปเลยโอเคส่วนตัวนี้เป็นทรง Tele เหมือนกัน ความแตกต่างก็คือตัวนี้จะเป็น hum คู่ มี selector 3ทางนะครับแต่ตัดคอยไม่ได้นะ เสียงก็จะได้เต็มเลยมี1 volume 1โทนหย่อง Wilkinson แบบ tremolo ก็คือจะดันลงดึงขึ้นได้นิดนึง
แต่เขาจะจัดเรียงแบบไม่ใช่ original ป่ะ
จะเป็นแบบ Strat ผสมหน่อย
ต่างกันแค่ตรงนี้
ใช่ แต่ในเสียงก็ต่างกันแน่นอน เพราะเป็น humbucking
หลังจากที่รู้สเปคไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะมาลองแกะภายในให้ดูแล้วกันว่าวงจรเขาเดินมายังไงนะครับ
ต่อไปเราดูวงจรด้านในกัน เริ่มจาก pickguard ตรงนี้ก่อน
ข้างในนะครับก็เป็น
Alnico
Single Coil ตัวแรก
เป็น single coil ตัว neck Alnico เลยนะครับ โอเค ต่อไปเป็น pot volume นะครับ ก็จะเป็น1 volume 1โทน แล้วก็ selector 3ทาง
Pot volume ใหญ่ทั้งหมด
ใช่ ตัวล่างก็จะเป็น Alnico เหมือนกันนะครับผม โอเค มาดูปิกอัพด้านใน Alnico กับ
ถอดไหม
humbucking ข้างในก็มียางรองเจ้าตัว humbucking อยู่นะ แล้วก็จะเป็น Alnico เลย เป็นเหล็กทั้งหมดเลยข้างในก็จะมี pot volume 2ตัวด้านในตัวใหญ่เลย แล้วก็ selector 3ทางคือตัวนี้ ข้างในก็เป็นวงจรเดินสายไฟมา โอเค หลังจากได้ลองกันแล้วนะครับผมเรื่องเสียง ในเจ้าของเสียง Tele เนี่ยเริ่มจากตัวนี้ก่อน UTE 1 เป็น Original Telecaster ในรูปแบบของ Sing Sing นะครับผม
อ่า
เจ้าตัว Tele ตัวเนี้ยเสียงก็ตามสไตล์ Tele หน้าตามันเลย จะได้ความ twang จะได้ความกลมของเสียง จะได้ความหวานของเสียงนะครับผม ถ้าใครชอบแนว Tele อยู่แล้ว รับรองว่าไม่ผิดหวังจากเจ้าตัวนี้ มันได้ 3 สไตล์เลยอะได้ทั้งกลมเด้งจาก selector ตัวกลางระหว่างตัว bridge กับตัว neck ผสมกัน ตัวบนเนี่ย ได้ความเด้งแล้วก็ได้ความหวาน มันจะมีเนื้อเสียงแบบว่ามนมนๆเนื้อมันจะแบบมนมนๆใสๆแบบหวานๆอ่ะประมาณนั้น ส่วนตัวล่างเนี่ยก็จะมีความแบบเป็นย่านแหลมๆกลางๆหน่อยตามสไตล์ Tele เลย ถ้าเกิดใครใช้ over ที่เป็นเสียงแนวพวกบลูอยู่แล้วอ่ะรับรองว่า twang ติดใจแน่นอน โอเค ต่อไปเป็น humbucking คู่ หน้าตามันก็จะดูดุๆหน่อยคล้ายๆ Les Paul แต่เสียงเนี่ยไม่ถึงขั้น Les Paul เสียงเจ้าตัวบนเนี่ยอันดับแรกเลยคือจะมีความแบบหนาๆกลมๆ เกือบจะเท่า Les Paul ไหมก็ไม่เชิง แต่ว่าจะมีความกลมของเสียงอยู่ ตัวกลางผสมกันก็จะมีความต้อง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 หน่อยในเรื่องของเสียงมันจะมีความกลมกับต้องผสมกัน ตัวล่างสุดก็อารมณ์แบบก็คือจะมีความหนาของเสียง ความแหลมของเสียง เวลาเล่น distortion เสียงก็จะมีความแผดมีความพุ่งหนาอยู่แล้ว ส่วนบวกกับถ้าเกิดเล่น distortion ตัวบนเนี่ย ใครที่ชอบ sweep picking เยอะๆรับรองว่าติดใจแน่นอน output แรง
อืมงั้นสรุปให้หน่อยสมมุติว่ามีคนสนใจอยากได้ Tele สักตัวหนึ่งแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเลือกเป็นหนึ่งหรือสองดีเรามีคำแนะนำยังไงบ้าง
ซื้อทั้งสองตัวครับ
ตัดปัญหาไปเลยแก้ปัญหาด้วยเงิน
ใช่
<laughs> อ่ะเราแนะนำหน่อย
โอเค แนะนำหน่อยก็คือใครชอบมาทางแบบหน้าตาดุๆคิดไว้ก่อนในใจเลยเราเป็นคนเล่นเพลงแนวไหนเราต้องตอบโจทย์ตัวเองให้ได้ว่าเราเล่นไปทางบลูนะเราเล่นไปทางร็อกนะเราเล่นไปทางแบบ progressive นะเราเล่นไปทาง metal นะถ้าไปทาง metal progressive อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้เพราะมันรองรับทำคู่อยู่แล้วคือเรื่องของการใช้ distortion มันจะติดมืออยู่แล้วส่วนถ้าเกิดเล่นบลูร็อกแจ๊สทั่วไปแนะนำตัวนั้นเลยครบเครื่อง
แนวที่แตกไม่มาก
ใช่ครบเครื่องแน่นอนตัวนี้ก็
แต่สายที่เป็นชาวร็อกก็เยอะในเพจเรา
ใช่ ใช่ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดามีคันโยกด้วยและคันโยกที่สำคัญคือนิ่มมากใช้ชี้แตะแค่นี้เห็นไหมกระดิกละ เดี๋ยวทำให้ดู
สำหรับใครที่ติดตามรอ Umeda ที่เป็น Telecaster มานานนะครับผมตอนนี้นะครับมาแล้วเป็น 2 รุ่นเลยทั้ง Original แล้วก็แบบทำคู่นะครับ รุ่น Elder Nico 1 และก็ 2 นะครับผมก็สามารถสอบถามหรือว่าสั่งซื้อเราได้ทุกช่องทางเลยนะครับ แล้วก็สำหรับรีวิวแยกแต่ละอันเดี๋ยวจะตามมาที่หลังนะครับผมเตรียมมาอย่างว่าจะเล่นอะไร
ยัง
<laughs> สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ